ด่วนห้ามตากข้าววันนี้ฝนจะตกบางพื้นที่ระวังข้าวล้มเสียหายด้านอุตุเตือนพายุโทราจีฉบับที่ 2-3 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ 13 พฤศจิกายนในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของเส้นทางของพายุโทราจีนะครับรวมถึงแนวโน้มฝนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากจากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกรมอุตุฉบับที่ 2-3 ในเรื่องของการแจ้งเตือนพายุโทราจีและแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นชุดต่อไปฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุโทราจีนะครับ กรมอุตุออกประกาศล่าสุดเป็นฉบับที่ 2 จนถึงฉบับที่ 3 นะครับในขณะนี้ซึ่งฉบับที่ 1 แอดมินได้ประกาศแจ้งเตือนไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา กรมอุตุออกประกาศเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2567 พายุโซนร้อนโทราจีบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 20.1 องศาเหนือลองจิจูด 116.8 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนในวันที่ 14-15 พฤศจิกายน 67 และมีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงโดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบเส้นทางก่อนการออกเดินทางที่ด้านของพายุโทราจีนะครับสรุปโดยย่อๆก็คือไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่เกาะไหหลำประเทศจีนหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับและสลายตัวไปในที่สุดส่วนอีก2ลูกนะครับคือในด้านของพายุโซนร้อนมานยีและพายุโซนร้อนอูซางิทั้ง2ลูกนี้ก็คาดว่าจะไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับซึ่งในด้านของมานยีมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือคาดว่าจะมาสลายบริเวณพื้นที่เกาะไหหลำประเทศจีนเช่นกันนะครับส่วนอูซางิคาดว่าหลังจากเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วจะหันหัววกกลับให้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือและคาดว่าจะสลายตัวในทะเลต่อไปนะครับดังนั้นนะครับ ทั้ง3ลูกนี้ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยส่วนพายุหยินซิ่งนะครับในขณะนี้ไปถึงไหนแล้วหยินซิ่งในขณะนี้ได้อ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้และในวันนี้จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชา ในบางส่วนของบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างก็จะได้รับผลกระทบจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดแทรกเข้ามานะครับเนื่องจากมวลอากาศเย็นอ่อนลงบ้างในช่วงนี้ดังนั้นอุณหภูมิบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับลักษณะของการเพิ่มสูงขึ้นของอุณหภูมิและลมก็จะเริ่มเบาลงในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนส่วนยอดดอยยอดภูยังคงมีอากาศเย็นพอได้สัมผัสอยู่ในช่วงนี้นะครับส่วนภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างก็จะมีฝนแทรกเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับโดยบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอาจจะมีฝนแทรกเข้ามา20%ในวันนี้ซึ่งระวังนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอาจจะมีฝนแทรกเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ นอกจากนั้นแล้วภาคตะวันออกก็จะมีในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามานะครับนำความชื้นจากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำพัดเข้ามาปกคลุมพัดแทรกเข้ามาในบางพื้นที่จะมีฝนเข้ามา20%บริเวณจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ซึ่งฝั่งตะวันออกฝนลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ส่วนมากจะตกบริเวณพื้นที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนฝั่งตะวันตกนะครับจะมีฝนลดลงเช่นกันเหลือ 40% บริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลส่วนบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆในบางส่วนนะครับและจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อยส่วนภาคกลางเช่นกันนะครับจะมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศา ส่วนภาคเหนือนะครับภาคเหนือจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้ พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส จากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ซึ่งในด้านของคลื่นลมทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ส่วนอ่าวไทยทะเลคลื่นสูง1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกคลื่นจะต่ำกว่า 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ดังนั้นชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนนะครับในช่วงนี้ ในด้านของการดูฝนกันแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ชุดต่อไปซึ่งในช่วงวันที่ 18 จนถึง 22 พฤศจิกายนจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยและนะครับหลังจากที่ในด้านของบริเวณขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานแล้วนะครับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาพัดเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีกรอบหนึ่งนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือทางตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ หลังจากที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานแล้วภาคใต้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโดยจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งตั้งแต่ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ